เดี๋ยวเอาเด็กๆถ่ายรูปก่อนเอามาถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนเวลากิน ถ่ายรูปถ่ายรูป
เสร็จหรือยังคะถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป
โอ้แต่ใส่หมวกก็ไม่ถ่าย
จังหวัดไหนครับ มาจากไหนครับ
มาจาก อุดรธานี
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อ จริงหรือชื่อเล่น
แต่ชื่อจริง
ชื่อ ตุ๊ค่ะชื่อตุ๊ค่ะ
อ๋อครับครับวันนี้มาเต็มที่เลยหรือเปล่าครับ
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่เนาะ มาล่ารางวัลคาราโอเกะเลยใช่ไหมครับ
โอเค
โอเคอย่างนั้นสนุกกับงานนะครับบ๊ายบายกับสมาชิกหน่อยครับบ๊ายบายโอเคครับ
กำลังจะมาเดี๋ยวยังไงให้คน
ได้ครับ
จะขึ้นไปข้างบนก่อน
ครับ
มาถ่ายรวมเร็ว มู
อ๋อที่นี่มาจากไหนเอ่ยมาจากไหนครับ
เลยค่ะ
นะ โอ้ ครับเซรามูนนะเซรามูน โอ้โห โอ้อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ยตัวอะไร
เด็กเจ็บเลยอ่ะ
เด็กเจ็บเลย
ครับผม
2499เต็มที่เลยโอ้โหเซรามูน นะฮะ มาจากจังหวัดเลยนะครับก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับ คนลงทะเบียนชื่ออะไรเอ่ย นางแววและ นางพรนะครับวันนี้ทำหน้าที่ลงทะเบียนนะครับสมาชิกเรานะครับ เต็มที่นะครับ พี่ขาวโอเค2499กับพี่ขาวนะครับ แองเจิลนะวันนี้เรามางานแองเจิลโอเค โอเคเจอแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปครับตามไป นะฮะ วันนี้เต็มที่หน่อยนะครับเต็มที่หน่อยนะอาจจะฝากอะไรกับสมาชิกที่กำลังจะเข้ามาร่วมงานครับ
สู้ๆค่ะสนุกสนุกค่ะ
โอเคนะครับคุณพรฝากอะไรกับสมาชิกบ้าง
วันนี้เอารางวัลไปเยอะๆนะคะ
โอเคนะครับ โอเค